สวัสดีครับพี่น้อง ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งต่ออีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะ บ่แม่นต่อหัวเสือเด้อครับ คนละชนิด ต่อชนิดนี้นะพิษร้ายแรงกว่าต่อหัวเสืออีกนะครับ ถ้าได้ต่อยคนนะครับพี่น้องเนาะ รังเขาจะอยู่ต่ำนะพี่น้อง อยู่ติดดินนะครับ ส่วนมากจะอยู่ติดดินนะครับเนาะ รังจะออกสีแดงๆ นะครับเนาะ แต่ตัวบ่ใหญ่ท่อต่อหัวเสือนะครับ ตัวน้อยกว่า แต่ว่าพิษนี่ร้ายแรงกว่านะครับเนาะ อันนี้เคยโดนต่อยมาแล้วเนาะพี่น้อง ตอดหัวนี่ผมหงอกทันทีเลยนะครับเนาะ บ่เกินเดือนหนึ่งเนี่ยผมจะออกมาเป็นสีขาวนะพี่น้อง พี่น้องเห็นรังนะครับ นี่คือรังนะครับเนาะ นี่คือรังต่อหัวเสือนะครับ กลางเว็นเขาจะนอนนะครับ นี่คือรังนะครับเนาะพี่น้อง กลางคืนนี่เห็นหุงปานนกเขาพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่คือรังนะครับ ผมกะถ่ายเข้าใกล้บ่ได้นะครับ อันนี้ผมสิอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ ให้ใหญ่กว่านี้ก่อนผมจั่งสิเอาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ชุดมาเอาเนาะพี่น้อง นี่นะครับ บ้านผมนั่นเอิ้นต่อนอนเว็นนะครับ แม่นอนเว็นนะครับเนาะ หรือว่าต่อนอนเว็นนั่นแหละครับเนาะ กลางเว็นเขาจะบ่เห็นหุงปานใดนะครับ แต่ว่ากลางคืนนี่โทษทีครับ มาใกล้บ่ได้ <laughs> วีตับโลดครับเนี่ย รูจะอยู่ใต้ดินนะครับ นี่อยู่ก้อนดินขาวๆ นั่นนะครับ นะ เห็นเนาะ นั่นแหละ ปากฮูเขารังนะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับ บ่สังเกตนี่บ่รู้นะครับ ย่างเฮาเหยียบ มาเหยียบผ้านี่กลางเว็นนี่ตอด เจ็บครับ เจ็บคักเด้อพี่น้อง อันนี้เจ็บแน่นอนเรื่องเจ็บนะครับ <laughs> ถ้าต่อยตรงใดนี่ ขนหรือว่าสีงอกคัน สีงอกนะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวเลยขน หรือว่าผมนะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับเนาะ รออีกจักเดือนนะครับ อันนี้ผมนอนเฝ้าอยู่ บ่ย้านไผมาเอาดอก แต่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ของกันนี่แฮงบ่ได้ เพราะว่าย้านแม่เพิ่นตื่นออก ดุดุนะครับ ต่อชนิดนี้ดุนะครับเนาะ นี่นะครับ กลางคืนนี่จะบ่มีแม่บิน โอ้ กลางเว็นนี่จะบ่มีแม่บินออกบินเข้านะครับ พอกลางคืนนี่ครับ ออกนะครับเนาะ นี่นะครับ ออกไปตอมไฟนะครับ <laughs> ออกหากินละประมาณนั้นนะครับเนาะ นี่นะ เห็นเนาะครับเนาะ ปากงูจะอยู่ตรงดิน ก้อนดินขาวๆ นะครับเนาะ ปากงูจะอยู่ตรงนั้น สำหรับ EP นี้ส่ำนี้นะครับเนาะ พ้อกัน EP หน้านะครับเนาะ สวัสดีนะครับ